วันนี้หลังบ้านสีเขียวจะพามาชมวิธีการฉาบผนังด้านในและด้านนอกกันครับ ก่อนอื่นต้องมาเตรียมดินทรายก่อนครับ ทรายและดินนั้นจะต้อง นำมาร่อนด้วยมุ้งฟ้า ของผมโชคดีมากครับ คือสั่งดินมา แต่กลายเป็นว่ามีทรายปนมาเยอะมาก ก็เลยสามารถนำมาร่อนแล้วก็นำไปฉาบได้เลย โดยที่ไม่ต้องนำทรายและดินมามิกกันภายหลัง ครับนี่คือวิธีการร่อน โดยการใช้มุ้งฟ้าจะได้ดินและทรายละเอียด แบบนี้พร้อมใช้งานเลยครับ จากนั้นก็นำกาวโจรผสมกับน้ำในอัตราส่วนกาวโจรหนึ่งส่วนและน้ำสะอาดสองส่วน ผสมให้เข้ากันแล้วก็นำมาเทในดินทรายที่เราร่อน ใช้จอบ คนไปพลิกไปมาครับ เหมือนการผสมปูน ถ้ามีเครื่องมือ ก็สามารถนำมาปั่นแบบนี้ได้ครับ ใช้สว่าน ช่วยปั่นทำให้ มิกซ์ได้เร็วมากขึ้น เสร็จแล้วก็สามารถนำมาฉาบได้เลยครับ จะใช้มือ ปาดขึ้นไปหรือว่าจะใช้เกรียงเหล็กฉาบ ก็ได้เหมือนกัน พอสุดท้ายแล้วเราก็จะใช้เกรียงเหล็กมา ปาดให้เรียบอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ครับ ทีนี้มาดูวิธีการผสมสี เพื่อที่จะฉาบผนังภายนอกกันครับ ผมจะใช้สีฝุ่นที่เป็นสีแดง มาผสมกับ ดินทรายที่เราร่อนเมื่อตะกี้ครับ เอามาผสมให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน วิธีการผสมต้องผสมแบบแห้งครับ ถ้า เปียกน้ำจะผสมไม่เข้ากัน ถ้ามีเม็ด ที่เป็นเม็ดก้อนๆแบบนี้ต้องใช้ มือปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ นำกาวโจรผสมกับน้ำครับ เอามาเทใส่แล้วก็ ใช้จอบพลิกไปพลิกมาให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้มาดูการฉาบครับ เราจะต้องใช้ น้ำครับ พ่นให้เปียกก่อนเพื่อที่จะล้างฝุ่นออก ทำให้สีดินนั้นติดง่ายขึ้น วิธีการฉาบก็เหมือนเดิมเลยครับ ใช้มือแปะป้ายปาด ไปที่พื้นผิวผนัง ดินสีเราก็จะติด ง่ายมากเลย วิธีการปาดให้ปาดขึ้นนะครับ ถ้าปาดลงนี่จะหล่นเลอะเทอะเลย จากนั้นก็จะใช้เกียงครับ ใช้เกียงมาปาดให้เรียบอีกทีหนึ่ง นี่คือหน้าตาของสีดินที่พร้อมใช้งาน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ